สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีของวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ป๋งเหน่งเชิญยิ้มหรือนายพงศักดิ์โสภักดี ดาราตลกชื่อดังค่ะ ได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ ด้วยอาการสงบในวัยย่าง ห้าสิบเก้า ปี ท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยของครอบครัวและเพื่อนฝูงค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุกลุ่มมือปืนบุกยิงถล่มใส่นะคะ ผู้คนในร้านเหล้าแห่งหนึ่งในเขตโซเวโต เขตใหญ่ที่สุดในนครโจฮันเนสเบิร์กของประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ของวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ตามเวลาท้องถิ่นจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ตำรวจแอฟริกาใต้นะคะ ระบุว่าล่าสุดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า รายค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เปิดเผยว่าขณะนี้พบกระแสมีการโฆษณาแอบแฝงขายยา รักษาอาการป่วยโควิด สิบเก้า ในตลาดมืด หรือการจำหน่ายยานอกระบบที่ผิดกฎหมายค่ะ นายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยและเตือนประชาชนค่ะ อย่าซื้อยานอกระบบในตลาดมืดหรือทางออนไลน์นะคะ มารักษาเอง เนื่องจากมีความเสี่ยงไม่ปลอดภัยค่ะ